อ่ะพ่อสร้างสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อสร้าง
ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานกับคอมเมนต์มาบอกกันได้อห้าบาทสิบบาทก็ได้เออพ่อได้อันได้ค่าอันป่านอนอยู่ในเข่งก็ได้
อ่า เบิ่งกันเก่า
อ่าอันนี้เบื้องหลักฐานของเก่าได้เด้อ
อืม
ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เอฟซี
ครับผม
ก็ขี้หมานอยู่ที่พ่อสร้าง
บ่
ขนาดได้เรียกว่าเขา เอฟ ซี ก็เบิ่งหลายหลาย
อืม
เรียกว่าเขาตั้งหลายงวดเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับโอ้ผมก็ตกใจเปิดเบิ่งมื้อคืนใหม่ๆไหม
บัดนี้ อืม อืม
มีอยู่จักแปดพันหนึ่ง บัตรกาว่ากลายไปหน่อยนึงมีอยู่หมื่นกว่าหรือละผมเบิ่งอยู่มื้อคืน
อืม หมื่นกว่า เอฟซี
ครับผม
เอฟ ซี เบิ่งย้อนหลัง
ครับ
เอฟ ซี ก็ขี้ถือกอยู่ดอกก็ขี้หมานอยู่ดอก
อ่า อืม
กู้หน้าขึ้นได้ล่ะเนาะหลุดหลุดหลุดมาสามงวดสี่งวดกู้หน้าขึ้นได้ล่ะ
<laughs> ครับ แต่พอสร้างกะหมานสองงวดแล้วนี่
เออแม่นตัวตัวเลขความฝันนี่โอ้ได้โอ้ได้สองงวดติดแล้ว
ตัวนี้ ครับ ครับ
แต่ว่างวดหนึ่งสี่เห็นพอสร้างบ่ลงว่าเลขหลายตัวเห็นบ่เอฟ
ครับ
ซี ว่าให้อยู่ดิ เอฟซี
อ่า
ว่าอยู่ดิ
ครับผม โอ้เกือบตัวนี้นี่ก็ได้
อ่า อืม
สามตัว เป็นสี่หนึ่งแปดมันแปดห้าหนึ่ง
แปดอ่า
แมนอยู่ตัวครับ
อ่าเหยียบแตกสามตัวเนาะ
อ่าผมก็ใส่นี่แหละมาขึ้นกับ นี่ กับนี่
อืม
สามคู่
ก็ได้เนาะ
ครับผม ได้พ่อได้แก้ทุนรัฐบาลไทยขึ้น
อืม เออพอได้แก้ เอา
มาเบิ่งเลยครับ
เอามาตามกันต่อวัน
ครับผม
เอ้าวันที่สามเหรอฮะ
วันที่สี่ได้ครับอันนี้
วันวันที่สี่บ่
ครับ
มันออกวันที่หนึ่ง
แม่นบ่แม่นละมันที่สี่ละ
เอา เอาวันพุธวันที่อะไรวะก็บ่ได้เป็นวันอาทิตย์มา
ทีผมมาผมเบิ่งคักอยู่
ที่สี่บ่เบิ่งเบิ่งมาแล้วบ่
เบิ่งมาอยู่ผมเขียน
โอ้เขียนวันที่ไว้พร้อม
ใบพร้อมแล้วผม
แต่อันนี้ก็ย่างมาเลย
ครับ
โอ้ศูนย์กับเก้า
ถ้าบ่มักเก้าคือเอาหนึ่งใส่ได้นะครับ ไอ้เลขวิ่งผม
โอ้เลขวิ่งอ่ะ
ครับ
โอ้ธรรมดาโอ้ธรรมดามัน
วิ่ง ธรรมดาของผมที่ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งเอาเอาเครื่องเก่ามาแทน
ผมว่าหนึ่งมันมาสามงวดแล้ว
เฮ้ยมันบ่แน่ดิแต่สี่งวดมันก็มาได้ดิเคยมาดิ
อืม อ่า ผมก็เลยตัดถิ่มหนึ่ง
โอ้ตัดหนึ่ง
ตัดหนึ่งเลยครับ
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้สูตรมันสิได้ศูนย์
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม ผมตัดศูนย์ถิ่มเลย โอ้ย ตัดหนึ่ง
ตัดหนึ่งอ๋อมัน
ครับผม
บ่แน่ดิศูนย์โอหนึ่งน่ะมาได้คือกันดิ
อ่า เดี๋ยวสิปึ๊บหนึ่งไปอีกบ่
บ่
ให้ เอฟ ซี จับเอา
ก็บ่เอ่อบ่มันบ่ได้ดิ
เนาะ
เออ
มันที่หลายตัว
เออคันเฮาวิ่งสามตัวนี่ซ้ำเอาเงินให้เขาน่ะ
อ๋อ
แม่นบ่ซั่นพ่อสร้าง
ครับผม ก็เลยมาบอกเอา ถ้าอยากเอามาแทนเก่า
อืม วิ่งศูนย์กับเก้า
ครับผม
เลขติด สามสี่ห้า โอ้ย เอาไปถิ่มซะเก้าสี่น้ำมาหางวดล่ะ
<laughs>
เก้าสี่สี่เก้าน้ำมาหางวดหรอ
อืม แต่มันเป็นหนึ่งกันบ่ครับมันก็สิเป็นหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า
อืม
เออง่ายๆ คือเอาเก้าทิมมันสิ ถ้าว่ามักเก้านะถ้ามักหนึ่งอยู่
เฮ้ย
แต่ว่าผมเหมือน
เฉพาะ
ว่าหนึ่งมันมาสามงวดแล้ว
เฉพาะเก้าสี่เดียวน้ำมาหางวดหรอ
ครับผม โอ้ลืมมันที ผมว่าผมจำมันแม่นอยู่นะ
อืม อืม
เปิดปฏิทิน ใส่เบิ่งเลยนะ
ศูนย์กับเก้าเด่นเด่นศูนย์
ครับ
รองเก้า
อ้าวขีดผิดตัวหนึ่งศูนย์สามนี่
ศูนย์สามขีดวีก็ได้ขั้นมาตัวมักเพราะว่ามักเพราะว่าเน้นที่ศูนย์อยู่แล้วนะ
อ่า ครับผม
เออเน้นที่ศูนย์อยู่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า งวดนี้คือเน้นหลายตัว
บอบอบอเป็นหยังเพราะว่าเน้นที่ศูนย์อยู่แล้ว
ครับผม
มันอยู่กับผู้มักแม่นบ่ภาษา
ครับผม ครับ
มั่นใจว่าศูนย์งวดนี้ เมื่อภาษา
ไว้ มักแล้วครับศูนย์งวดนี้
งวดนี้มักศูนย์แห้งกันบ่แต่ว่าอันเป็นหยังคือมักวันศุกร์นี่มักมากติดศูนย์ตลอดเด้
ครับ วันจันทร์ได้โมเมนต์บ่ครับ
บ่อัน
อ๋อ
แล้วว่าพื้นเลขว่า
อ๋อครับ
เออศูนย์นี่มักติดตลอด
ครับผม
แม่นบ่
ครับ วิ่งศูนย์กับเก้าครับถ้าบ่มักเก้าคือพอสร้างเว้าแล้วครับเอาหนึ่งใส่แท่น
เอาหนึ่ง เอาหนึ่งมาใส่ตัดเก้าออก
ตัดตัดผมตัดหนึ่ง
อ่าพอสร้างตัดหนึ่ง
ครับผม
เอาเก้ามาแทน
ครับ
ขั้นเอาอันขั้นเอาขั้นตัดเก้าออกมันที่เป็นหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะ
ครับผมอ่าง่ายๆ
อืม
อืม ไอ เลขติดก็มีสามสี่ห้าเลขติดนี่ก็คือคงที่
อย่าว่าคงถี่เด้อมานำกันได้เด้อ
<laughs>
สามห้าสามสี่มานำกันได้เด้อ
ครับผมจับคู่ก็มี
มาดูพร้อม
จับคู่กับศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าครับผมเลขสามตัวก็มีหกศูนย์สาม สี่ศูนย์ห้า
อ่า
คือพอสร้างมักหลักศูนย์
อืม
อืม
วันนี้มั่นใจที่ศูนย์
ครับผม
มั่นใจที่ศูนย์ติดเก้านี่ตัวกันตัวร่องเนาะ
ครับ
ติดเก้านี่คือตัวกันตัวร่อง
เพราะว่าบ่เห็นมาโดนล่ะเก้ากับศูนย์ อาจ
อืม
จะมา
ระวังกอดข้อกันมาเด้อเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เนาะ
<laughs> ครับผม
ระวังเด้อเก้ากับศูนย์
อืม
ขั้นพอสร้างเลขวิ่งได้เก้ากับศูนย์นี่มันมากอดข้อกันมาเด้อ
อ่าแม่นอยู่
แม่นบ่
ครับ <laughs> แม่น
อ่าแม่นบ่พอสร้าง เก้ากับศูนย์นี่มักกอดข้อกันมา
อ่า ครับ แล้วพ่อเพชรจำได้ฮะ
โอ้ยจำได้เนาะมันมาดูเด้
อืมอ่า
เลขติดเลขวินมาดู
ครับผม
อืมแม่นบ่
ครับ ลังเทียวินกับมาน้ำกัน
อ่าเลขวินอ่าเลขวินกันเลขวินกันมานำกันดูนี่
เนาะ ครับ ครับ
เห็นบ่งวดแปดกับเก้ามานำกันสองงวดพุ่น
ครับผม
แปดกับเก้ามานำกันสองเที่ยพุ่น แปดกับเก้าน่ะ
พอผมสิเอาหนึ่งออกมามันสิมีสิบสี่กับสิบห้าติดสองอันนะผมเลยบ่บ่บ่มักเลขตัวเก่า
อืม แม่นอยู่บ่
ฮะ
มันมักมาได้หนึ่งอะนะ
อ่าธรรมะหนึ่งก็คือตามผมเว้าล่ะ คือ เอาเอาเอาหนึ่งมาแทนเก้ารถนี่
อืมก็สิเป็นหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า
นะ ครับผม
เนาะ
อ่า ถ้า เอฟ ซี เบิ่งคลิปฟังคำเว้าก็สิฮู้อยู่
รู้รู้อยู่ดอกเนาะเพราะเพราะว่าบ่ได้เว้าเร็วเนาะ
ครับถ้าบ่เบิ่งตัวเลข ครับผม
เอาเบิ่งของเก่าเทียบเบิ่งกันของเก่ากันไปนำ
ครับ ครับผม
ที่ที่เขามาใหม่เพิ่นสิบ่ฮู้บ่เห็นนะ
ครับผม
แต่ว่าก็มีหลายมีหลายคนอยู่เพิ่นว่าของเก่ามาเทียบนำแน่น่ะหลายอยู่เด้
ครับผม
เพิ่นอยากเบิ่งสถิติของเก่ามันนะ
ครับ
แม่นบ่พ่อสร้าง
ครับ
แม่นเด้
เขาบ่เขาก็ตามกันไปเรื่อยๆครับผม
เนาะ แม่นอยู่เบิ่ง
อ่า
เบิ่งกันแย่งกันไป
ครับ
อืม เลขมันก็มีเขาไม่หลุดดิทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเขาไม่หลุดหมดเนาะพ่อสร้างเนาะ
อ่า ครับ เพราะว่าไอ้ ได้ยินพ่อเพชรเว้าก็ดีใจอยู่แล้วว่ามี เอฟ ซี ติดตาม
ติดตามแม่นบ่เขาเพิ่นก็ติดตามตลอดเพิ่นให้กำลังใจตลอด
ครับ อ่า
เพิ่นเบิ่งคือเก่า
ครับ
ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นชอบ
อ่า
เพิ่นมักคือเก่า ทุกที่เพิ่นมักตัวเพิ่นมักพ่อสร้าง
ครับ
เพิ่นมักพ่อสร้างเว้าน้อยบ่เว้าหลาย
อ่า อ๋อ
อ่า
แล้วก็
อ่ะพ่อสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ให้พี่น้องเฮามันๆแห้งๆปังๆกันเนาะ
ครับ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ